โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย มาแล้วนะนนท์ มาแล้วครับผม โอ้โหมาแล้วครับผมใกล้ๆมาแล้วครับ อุ้ย อยู่ไหนละตัวมัน โอ้โห มาแล้ว สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้าๆและนักตกปลา ทุกท่านนะครับผมและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพาน้าๆมาที่ บ่อดิน ประดิษฐ์ศิลป์นะฮะบ่อดินประดิษฐ์ศิลป์อยู่ อำเภอสามพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับผม ฮะ อ๋ออำเภอสองพี่น้องฮะไม่ใช่สามพี่น้องสามพี่น้องผมอีกคนหนึ่งโอเคครับผม ผมก็ไม่ได้ทำกันบ้านมาดีนัก โอเค หมายก็สวยฮะวันนี้ก็สายละ8 โมงกว่าละก็ขอลงเหยื่อเลยนะครับผมตีไกลตีใกล้นะสาย ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียนวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี
ลองตีไก่ดู
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศ
โอเค เดี๋ยวลงเบ็ดเรื่อยๆ ดีไม่มีปลาเล็กกวน ดีไม่มีปลาเล็กกวน
ได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ
<coughs>
ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย
มีแต่นกเล็กกวน
แค่มีจะให้มองได้มองเธอ
อย่าขี้ใส่นะ
ก็ฝันดี ปลา น้อยไม่ยอมลงฮุกเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้
แต่หมายมันสวยน่ามานอน โอ้ไปแล้ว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  โอ้ย มาแล้วนะนนท์ มาแล้วครับผม โอ้โหมาแล้วครับผมกินใกล้ๆมาแล้วครับ อุ้ย อยู่ไหนละตัวมัน โอ้โห มาแล้ว น่าจะยี่สก น่าจะยี่สก โอ้โหไปนู่นละ เขาผักเขาหญ้าละ เขาหญ้าละ โอ้โหเขาหญ้า เขาหญ้าเขาผักตรงนี้ละ ยี่สกจริงด้วย ยี่สก สกครับผม โอ้โห แต้มแรกมาแล้ว ดึงโค้งเลย เอามาเปิดหน้าลอกอยู่นะ โอ้ใส่สามอยู่ ว้า โอเค ได้ไซส์มาแล้ว ตัวแรก มา ยี่สก โอ้โห กำลังคุยกันนั่นนนเลย มาแล้วแต้มแรก เขาปากครับ เขาปากโอเคถูกต้อง อะไรนะฮะ น่าจะ ครับน่าจะไซส์3เหมือนในดอนยอเลย ไซส์นี้ ดอนยอก็มีแต่ไซส์นี้แหละ ฮ่า มาแวว กำลังใจมาแววเดี๋ยวหานั่นก่อนอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ ตัวแรก เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอเคอยู่นะนนท์ไซส์นี้ ไซส์3ครับผม เดี๋ยวชั่งให้ดูตอนจบนะฮะ โอเค มาแล้วเอ้ยดึงคันจมเลย โอ้มาอีกแล้ว มาแล้วครับผม น่าจะปลานิล น่าจะปลานิลครับผม มาแล้วครับผมปลานิลจริงด้วย <laughs> ปลานิลเล็ก โอ้โหไซส์เล็กครับผม ปลานิลมาแล้วครับ แต่เป็นไซส์สวยฮะ4 กิโลครับ โอเคครับผม ปลานิลตรงนู้น ปลานิลแน่เลย โอ้โห มาแล้วครับผม น่าจะปลานิลนะ ที่ตักมีไหม น่าจะปลานิล ไม่ใช่ปลานิลไว้ปลาอะไรนวลจันทร์ <laughs> นวลจันทร์ครับผม มาแล้วครับปลา3ชนิดเลยวันนี้ โอ้โห นวลจันทร์ตัวเล็กฮะแต่ว่าสู้โหขาดใจเลย นวลจันทร์ <laughs> กินไปกับปลานิล โอ้โห ตัวเล็กแต่ว่านานนะนานกว่ายี่สกได้ยังไงเนี่ย โอ้โห สู้จริงๆ โอ้โห ยอมแล้วครับ ยอมแล้วครับผม ไซโลครับ นวลจันทร์ก็โอเคอยู่ไซโลฮะ แต่สู้แรงดีเข้าปากครับผม นี่ฮะเต็มปากครับ ใช้เบ็ดเบอร์8เบอร์8เบอร์7ฮะ แต่ที่กินนี่ น่าจะเบอร์8
โหเต็มปากเลย
เต็มปาก
อยู่
ถ้ากระโดงบนนี่อยู่ กินแต่คันเดิมๆ ครับผม เฮลโลครับ โอ้โห โอเคโอเค
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส
ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองบ่ายสองก็จะบ่ายสามนะครับผมก็จะมีน้าๆมาเพิ่มเยอะเลยครับฝั่งนู้น ก็มาเพิ่มหลายท่านอยู่ ก็จะมี ฝั่งนู้นครับผม มองไม่เห็น นี่ครับ ฝั่งโน้น แล้วก็ฝั่งนี้นะ อันนี้เยอะหน่อยครับมุมหน้าเขื่อน อันนู้นก็แล้วก็ฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้มองไม่เห็นละ <laughs> เห็นแต่เบ็ดวางอยู่ฮะตรงนี้จะเป็นสวนเจ้าบ้านนะครับผม ก็มาเพิ่มเยอะเลยครับปกติจะมีมุมนู้นอีกท่านหนึ่งนะฮะ พอดี ไม่เห็น โอเค ครับผม ก็ได้แต่ช่วงเช้านะฮะ3แต้มอย่างละตัว ก็เดี๋ยวมันตามลุ้นตามเชียร์กันต่อเลย ว่าจะมีตัว ช่วงเย็นหรือเปล่า เพราะว่าผมจะรอดูว่าช่วงเย็นจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมตามลุ้นตามเชียร์กันต่อเลยครับก็สู้มาถึงจนกระทั่ง6 โมงฮะก็ยังไม่กินอีกฮะกินเฉพาะช่วงเช้าเหมือนเดิม ผมว่าปลากินกลางคืนหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าหมายนี้ไม่ได้อ่อยด้วยนะครับผม ก็ตาม ผมว่าจะลองดูสักทุ่มหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ขอปิดคลิปก่อนนะครับผมมาดูผลงานกันก่อนเลย ว่าได้3แต้ม จริงไหม <laughs> โอเค ไซส์3ยี่สกไซส์3กับ ปลานิล ประมาณ 3-4 ขีดเนี่ยแล้วก็นวลจันทร์เนี่ยไซโล ผม ลงได้ไหม <laughs> เต็มถัง
ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
ใหญ่ครับ ไซส์3ฮะ ไซส์3โลแดงแป๊ดเลย ครับผม ไม่ปิดไม่ได้ เดี๋ยวหลุด ครับผมโอเค เดี๋ยว ถังมันเล็กไป โอ้โห รุนแรงครับตัวนี้ปิดก่อน โอ้โห โอเค เดี๋ยว โอเคครับผม ก็ เช่นเคยครับผม หมายนี้ก็เป็นหมายบ่อดิน บ่อดินอะไรนะอะไรประดิษฐ์ ศิลป์ บ่อดินประดิษฐ์ศิลป์ ว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ว่าตามเขาไม่รู้ใช่ไม่ใช่นะครับ ก็ผลงานวันนี้ก็3แต้ม อย่างละแต้มครับ ยี่สก นวลจันทร์ปนินครับผม ไซส์ก็พอใช้ได้ครับผมแต่ละไซส์ ก็ยังมีสวายที่ยังไม่ได้ฮะเพราะว่าผมตีเหยื่อยี่สกไป แต่ยี่สกผมไปบิ้วมาไม่ใช่เหยื่อตัวนี้นะฮะ ที่เคยทำไม่ใช่ตัวนี้ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเพื่อจะ ติดตามคลิปผมก่อนใครครับผม มาแล้วครับผม <coughs> มาตอนท้ายใช่ โอ้โหมาแล้วครับผมตอนท้าย โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ยหมายเพิ่มอีกตัวแล้วครับผม อยู่หรือเปล่า มาแล้วครับผม ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีไซส์ครับมีไซส์ มีไซส์ครับผม ปิดท้ายครับ <laughs> ได้ปิดท้ายจนได้ จะอยู่หรือเปล่าครับ มาดูกันเลยครับผม จะอยู่หรือเปล่า กินค่อยๆเองนะ ผมวัดก่อนหรือเปล่า โอ้โหฟองฟดเลยยี่สกแน่ครับ คิดว่า ไม่น่าจะเป็นปลานิล โอ้โห มาแล้วครับผม ก่อนปิดคลิป <laughs> ผมว่าปลากินกลางคืนแน่เลย <laughs> นาๆไม่ยอมกลับกันเลย แล้วครับผม ยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่ครับผม แสดงว่ามีไซส์ครับตัวนี้ ไม่รู้ไซส์ไหน มีไซส์แน่นอนครับ เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้วยี่สกครับยี่สก ออกแดงๆโอ้โหไซส์น่าจะ3-4ครับ น่าจะ3-4โอ้โห เอาจนได้ครับ อุ้ยหลุดหลุดเปล่าไม่หลุดไม่หลุด โอ้ยมันเกาะอะไรอะ โอ้โห โอ้โห เข้ามาเถอะลูก เข้ามาเถอะลูก ครับผม สู้ครับตัวนี้สู้นานหน่อยเพราะว่าไซส์มัน ใหญ่กว่าตัวแรก มาแล้ว มาแล้วครับผม จะยอมแล้วครับ จะยอมแล้วครับ จะยอมแล้วครับผม น่าจะไซส์เดียวกัน โอ้ย โอเค คันเดิมครับผม คันเดิมที่เดิมเลยครับ ตัวนี้ตีแค่8 เมตรโอ้ใหญ่กว่าครับผม ตัวนี้ขอชั่งได้ไหมครับ ครับ ขอชั่งอีกตัวหนึ่ง ชั่งโชว์เลยตัวนี้ ไซส์ใหญ่กว่าตัวแรก ครับผม กำลังจะปิดคลิปเลย โอเค รอมาทั้งวันช็อตแต่ว่าก็ไม่ได้ช็อต ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรานั่นได้ เขาปากเต็มเลยครับผม เต็มปากเต็มคำ โอ้ใหญ่ ใหญ่อยู่ครับ เข้าปาก เดี๋ยวเอาตะชั่ง คีบผิด ไปคีบอันนี้ด้วย โอ้โห นั้น3 โลกว่า อันนี้จะกี่โล3 โลกว่าเหมือนกัน3 โล 1 2 3 4 5 6 ขีดฮะ3 โล 6 ขีด ครับผม3 โล 6 ขีด ครับผม มาแล้วครับ <laughs> เอาจนได้ครับ เขาสั่งให้อุ้มอีกแล้ว จับไหน ครับผม3 โล 6โอ้จะใส่ได้ไหมเนี่ย เต็ <laughs> มถัง โอ้โห โอเคเลย โอ้โห ผิดไม่ได้ ถังอันนั้นก็ดันเก็บไปแล้ว ใหญ่เดี๋ยวเชือกเอานี้มัดก็ได้ แป๊บนึง ปิดคลิปใหม่ มาอย่างนี้ แต่เมื่อกี้ยังไม่ทันดึงไง เราวัดก่อน ดึงค่อยๆเอง ดึงค่อยๆเองไง แค่นั้นเอง ฮะ โอเค ครับผม ก็ต่อเลยนะครับผม <laughs> คันเดิมนี้แหละครับ <laughs> หมาน 3 ตัวรวด เฮ้ย 4 ตัวเลยนะ 4 ตัวเลย น่าจะ4ตัว คันเดียวนี้แหละ ครับ คันเดียวเลย ที่เดิมด้วย จุดเดิมครับ เพิ่งจะตีลงไปเอง ทั้งวันฮะ เพิ่งมาได้ตอนเย็น โอเคครับผมก็ไม่เสียเวลาแล้วฮะ ก็เดี๋ยวหมายนี้น่าจะได้มาเฝ้า 2 วัน 1 คืนอยู่ครับ กำลังนัดเพื่อนๆอยู่ โอเคครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> เอาอีกรอบหนึ่งทวน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปผมก่อนใคร ก็วันนี้ก็ไม่บันเทิงเท่าไหร่ แต่ว่าบรรยากาศเย็นทั้งวันครับวันนี้ มาช่วงเย็นก็แดดมาทางนี้ก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะว่ามันเย็นแล้วครับผม โอเคครับผมหมายนี้ถือว่าโอเคเลยฮะ หมายสวยฮะ หมายสวยวิวสวย ครับ เหมาะกับการตกปลาครับ เหมาะมากเลยครับ ปลามีไซส์หลายไซส์มากครับ ปลานิลฝั่งนู้นนะฮะ แนะนำเลยฝั่งนู้นกินจัด วันนี้วิทเอาวิทเอาเลยฝั่งนู้น จะไซส์ประมาณใหญ่สุดก็โลกว่า ที่เห็นนะ แล้วก็2 ตัวโล 3 ตัวโลฮะ อยู่ประมาณนี้ ครับผม โอเคครับผม จากลาด้วยบรรยากาศที่ดีที่นี่ครับผม สวัสดีครับ